เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ True Corporation กลุ่มบริษัทกราฟ มหกรรมการเงิน Money Expo พัทยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะในช่วงนี้นะคะปรากฏว่าทาง ธนาคารนะคะกลางของญี่ปุ่นก็มีมาตรการที่ประกาศออกมา
ค่ะ
วันนี้เนี่ยอย่างในบ้านเรานี่จะขานรับกันต่อเนื่องยังไงบ้างค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นบรรยากาศการลงทุนที่ค่อนข้างสดใสนะคะต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่เราเห็นสัญญาณเชิงบวกเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการทางการเงินของแต่ละประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยของ BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นค่ะที่ตัดสินใจนะคะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินนำฝากจากสถาบันการเงินลงมาติดลบอยู่ที่ 0.1% นะคะซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยในทั้งเชิงจิตวิทยาและก็ในมุมมองที่อาจจะมองว่าถ้าหากว่าไปมองถึงผลการกระทำจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ในเชิงจิตวิทยาถือว่าเป็นบรรยากาศการลงทุนที่ค่อนข้างสดใสค่ะพอปรับลดลงแบบนี้นะคะส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนทั่วโลกในตลาดหุ้นทั้งในโซนเอเชียสหรัฐและก็ยุโรปนั้นปรับตัวอย่างคึกคักสดใสเลยทีเดียวค่ะซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะช่วยหนุนนำนะคะทำให้มีโอกาสในการที่จะสร้างเม็ดเงินลงทุนในการไหลเข้าสู่ประเทศไทยด้วยนอกเหนือจากนี้ค่ะถ้าหากว่าเราลองไปตรวจสอบตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในฝากฝั่งของแต่ละประเทศที่เปิดเผยออกมาในวันศุกร์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า สหรัฐอเมริกานั้นมีการเปิดเผยตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 4 ออกมาต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะที่ระดับ 0.7% คาดการเอาไว้อยู่ที่ 0.8% ทำให้ความเป็นไปได้ในการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมลดลงเหลือเพียงแค่ 19% นอกเหนือจากนี้ค่ะถ้าหากว่ามองไปโอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในไตรมาสที่ 2 ก็ลดลงมาด้วยนะคะไม่ถึง 40% ดังนั้นปัจจัยเหล่านี้เป็นตัวที่ช่วยพยุงค่ะทำให้บรรยากาศการลงทุนค่อนข้างสดใสส่วนตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในโซนเอเชียเองนั้นก็มีการเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมในโซนของเกาหลีใต้ปรากฏออกมาดีขึ้นในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาปรับตัวได้นะคะ 1.2% ส่วนทางด้านของอินโดนีเซียนั้นมีการคาดการณ์ค่ะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนจะเดินทางเข้าสู่การท่องเที่ยวนะคะในอินโดนีเซียเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 2.1 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการปรับเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าด้วยกันส่วนใครที่มองบรรยากาศการลงทุนที่สดใสแบบนี้นะคะจะส่งผลอย่างไรนะคะต่อทิศทางของการลงทุนเดี๋ยวเราจะได้มาประเมินกันค่ะเพราะว่าในมุมมองหนึ่งนะคะก็มีการประเมินกันว่าโอกาสในการที่จะสร้างเม็ดเงินไหลกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยหลังจากที่ BOJ นั้นมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปแล้วเนี่ยนะคะดังนั้น ส่งผลทำให้ความน่าสนใจในการลงทุนในประเทศอื่นๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันตลาดหุ้นนิเคอิวันนี้ก็ขานรับเกี่ยวกับหุ้นในกลุ่มส่งออกที่ได้รับอานิสงส์จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าด้วยนะคะเรามาประเมินทิศทางของการลงทุนกันค่ะพูดคุยกันจากทางด้านของคุณถนอมศักดิ์สารัชชัยค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ KT Simico ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมศักดิ์คะ
ดีครับคุณแพมครับ
ค่ะจากการประเมินนะคะมาตรการเซอร์ไพรส์ตลาดที่ออกมาจากฟากฝั่งของญี่ปุ่นจะส่งผลต่อเนื่องถึงการลงทุนในเช้าวันนี้และต่อเนื่องตลอดทั้งวันหรือเปล่าคะสำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะ
ครับก็คิดว่าในเรื่องของข่าวของเขาเรียกว่าผู้นำของนโยบายธนาคารกลางก็ตั้งแต่ยุโรปนะครับเฟดแล้วก็ตัวของ BOJ เนี่ยทุกอย่างก็น่าจะรับรู้เป็นราคาพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะได้รับผลบวกมากที่สุดเนื่องจากว่าค่าเงินเยนที่อ่อนค่าเนี่ยจะเป็นบวกกับหุ้นกลุ่มส่งออกของเขาดังการที่เราเห็นหุ้นนิกเกอิขยับขึ้นเนี่ยอันนี้คงไม่ได้แปลกใจส่วนเช้านี้ที่อาจจะเป็นประเด็นเชิงลบนิดนึงก็คือจีนเนี่ยจะมีรายงานภาคการผลิตซึ่งประกาศออกมาแล้วของมกราคมนะครับก็คือถ้าเป็นฝ่ายจัดซื้อทั้งภาคการผลิตและบริการลดลงแต่ถ้าเป็นสำหรับเขาเรียกว่าที่เป็น small producer เนี่ยก็คือดีขึ้นก็มองรวมๆวันนี้ก็เลยทำให้ฮ่องกงเนี่ยมีการปรับลดลงนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะคล้ายๆกับ คือไม่ได้แรงเหมือนกับญี่ปุ่น upside ที่จะเกิดขึ้น 1,300 ถึง 1,310 จุดเนี่ยยังมีความเป็นไปได้โดยเฉพาะสถิติเดือนกุมภาเนี่ย 80% ก็คือว่า 8 ครั้งนี่ 10 ครั้งส่วนใหญ่จะปรับขึ้นเฉลี่ยผลตอบแทนเนี่ยก็ประมาณ 3% ซึ่งถือว่าเป็นผลบวกถามว่าบวกจากอะไรก็คือว่าบริษัทจดทะเบียนจะมีการประกาศงบแล้วก็มีการจ่ายปันผลเพราะฉะนั้นในเชิงของอานิสงส์เนี่ยผมเชื่อว่าภาพบวกยังมีอยู่เพียงแต่ว่าการปรับขึ้นช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์เนี่ยอาจจะเป็นขึ้นแล้วก็เริ่มย่อนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของการลงทุนสำหรับนักลงทุนนะครับที่มีหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องรอขาย บางส่วนแถวประมาณถ้าทะลุไปถึง 1,310 จุดเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่พิจารณา profit taking ไปก่อนเพราะว่าโอกาสอ่อนตัวก็มีแต่ข้อดีคือว่าแนวรับข้างล่างที่เคยมองกัน 1,220 1,230 ตอนนี้มันขยับขึ้นมาเป็น 1,270 แล้วก็ 1,250 จุดครับก็เพียงแต่ว่าเราเป็นลักษณะของการ trading bar ในลักษณะที่ยกตัวจุดต่ำสูงขึ้นแนวต้านก็ปรับจุดขายเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะและถ้าหากว่าเราจะเลือกลงทุนล่ะคะยังพอมีหลักทรัพย์ที่น่าสนใจหรือว่าเก็งในเรื่องของผลประกอบการยังพอมีรูมในการที่จะเข้าไปลงทุนได้หรือเปล่าคะ
ครับกลุ่มที่ประกาศมาแล้วก็คือแบงค์นะครับแล้วผมดูในชาร์ตของกลุ่มแบงค์เนี่ยถ้ามี
ค่ะ
flow ฝรั่งเข้าเหมือนกับวันศุกร์เนี่ยแบงค์จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าจะได้อานิสงส์เพราะว่าเป็นหุ้นที่ลงมาแรงที่สุดในกลุ่มแบงค์เนี่ยโดยที่โดดเด่น หรือที่ลงมาแรงนะครับก็จะมี K-Bank มีตัวของไทยพาณิชย์เพราะฉะนั้นในเชิงของ2แบงค์นี้อาจจะมีลักษณะของการ buy ในเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสะสมส่วนในเชิงของงบการเงินเนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มทยอยประกาศนะครับหลังจากที่บางบริษัทเขาประกาศสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เยอะมากเด่นๆก็จะมีตัวของปูนกลางมีของ DTAC นั้นผมเชื่อว่าในเชิงของงบการเงินเนี่ยจะมีผลบวกมากขึ้นเพราะว่าทุกบริษัทส่วนใหญ่จะประกาศปันผลด้วยก็แนะนำถ้าเป็นรายอุตสาหกรรมก็คือว่า telecom ที่ลงมาแรงแต่คงเลือกเฉพาะ Advance กับ Intouch นะครับในเชิงของปันผลที่สูงขณะที่กลุ่ม Property ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ขยับเลยอาทิตย์นี้จะมีผลประชุมกนง.ด้วยซึ่งคิดว่าคงดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า property ก็อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ปันผลดีอยู่เยอะๆนะครับเช่นตัวของ สิริแสนสิรินะครับแล้วก็ถ้าเก็งกำไรเชิง
ค่ะ
earning ก็จะเป็นตัวของชาญอิสระเป็นต้นก็คงเลือกลงทุนเป็นรายหลักทรัพย์ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะในช่วงจังหวะแบบนี้นะคะที่ตลาดหุ้นไทยถ้าเทียบจากสิ้นปี 2558 ที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นมากว่า 1% นะคะหลังจากที่ไปทดสอบระดับต่ำสุดในรอบ 2 ปีที่ระดับ 1,220 จุดค่ะซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยพอปรับตัวขึ้นมาก็อาจจะต้องมีการทยอยขายทำกำไรเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของความเสี่ยงเพราะว่าปีนี้เนี่ยนะคะโอกาสในการปรับตัวขึ้นแรงๆของตลาดหุ้นไทยในมุมมองของโบรกเกอร์นั้นยังระบุว่าน่าจะเป็นจังหวะของการเคลื่อนไหวแบบ sideway ขึ้นขายลงซื้อนะคะส่วนใครที่อยากจะประเมินทิศทางของการลงทุนค่ะอีกสินทรัพย์หนึ่งที่มีความโดดเด่นขึ้นมาหลังจากที่ภาวะเศรษฐกิจโลกผันผวนและก็ทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงนะคะนั่นก็คือทิศทางของราคาทองคำนั่นเองค่ะเช้าวันนี้ขยับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ3เหรียญเศษๆมายืนอยู่ที่ 1,121 เหรียญหลังจากที่ประเมินกันแล้วเนี่ยนะคะโอกาสในการเคลื่อนไหวของราคาทองคำตอนนี้เหนือระดับ 1,100 เหรียญแล้วให้แนวรับ 1,100 เหรียญค่ะและแนวต้านอยู่ที่ 1,130 เหรียญในมุมมองของฮั่วเซ่งเฮงนะคะส่วนใครที่อยากจะอัปเดตเรื่องราวของการลงทุนค่ะติดตามกันก่อนนะคะในเรื่องราวของโลกการเงินดิจิทัลความน่าสนใจเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ทุกวันนี้นวัตกรรมดิจิทัลเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกอย่างชัดเจน ในภาคการเงินไม่แน่ว่าอนาคตเราอาจเห็นเพียงตัวเลขที่โชว์ผ่านหน้าจอ แทนการได้สัมผัสเงินสดจริง ๆ อีกแล้วก็ได้ ซึ่งอันที่จริงทุกวันนี้ไลฟ์สไตล์ของเราก็เข้าใกล้จุดนั้นมากขึ้นทุกวัน เพราะนวัตกรรมแบงก์ดิจิทัลเข้ามาตอบโจทย์ผู้ใช้งานปัจจุบันมากกว่าทำให้ธุรกิจธนาคาร ผู้ให้บริการทางการเงิน หันมาแย่งตลาด digital banking กันมากขึ้น
เรื่องของเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเราทุกคน สมาร์ทโฟนอยู่ในมือของผู้บริโภคถึง 60% เพราะฉะนั้น digital banking จะเป็นอะไรที่เราจะเน้นมาก เพราะว่าจะช่วยลูกค้าสามารถใช้บริการธนาคารได้อย่างสะดวกสบายทุกที่ทุกเวลานะคะ นอกจากนี้แล้วเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการ เชื่อมโยง connect กับเครือข่ายพันธมิตร ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นธนาคารหรือเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ใช่ธนาคาร เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะมีบริการที่เพิ่มเติมหลากหลายมากขึ้น และลูกค้าได้ใช้สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ
ความพร้อมที่จะพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารระบบอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันของไทยนำสู่การก้าวหน้าไปอีกขั้นที่สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวขอสินเชื่อกับธนาคารพาณิชย์ได้แล้วแต่ด้วยความเสี่ยงจาก NPL ที่ต้องระวังจึงยังอยู่ในวงจำกัดเฉพาะผู้มีรายได้ปานกลางถึงสูงเท่านั้น
วันนี้เราอนุมัติสินเชื่อให้ลูกค้าได้เนี่ยเรายังผ่านกระบวนการที่ไปเช็ค NCB เหมือนเดิมเรายังผ่านกระบวนการที่เอาข้อมูลลูกค้ามาเข้าระบบที่จะวิเคราะห์สินเชื่อของแบงก์ในสำนักงานใหญ่เหมือนเดิม แต่ว่า วันนี้สามารถจะทำให้จบเบ็ดเสร็จได้ภายใน 10 นาที 15 นาที โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินมาที่สาขา โดยที่เราใช้การส่งข้อมูลผ่านช่องทางเครือข่ายนะมือถือนะครับผ่านเครื่องแท็บเล็ตของเราที่เข้าไปหาลูกค้าณที่ทำงานที่เข้าไปให้บริการลูกค้าณศูนย์การค้าที่ลูกค้าเดินเล่นนะครับช้อปปิ้งอยู่นะครับสามารถจะเข้ามาสอบถามบัตรประชาชนใบเดียวนะครับด้วยบัตรประชาชนใบเดียวสามารถจะมาขอสินเชื่อและได้รับการอนุมัติทราบผลทันทีภายใน 10-15 นาที
ด้วยกระแสธุรกิจสตาร์ทอัพหรือธุรกิจเกิดใหม่ในกลุ่มดิจิทัลที่กำลังมาแรงเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันการลงทุนเพื่อศึกษาและพัฒนาตลาดในกลุ่มนี้จึงหยุดนิ่งไม่ได้เพื่อให้เกิดการพลิกโฉมภาคธุรกิจสู่การทำธุรกรรมดิจิทัลมากขึ้นสนองนโยบายของภาครัฐที่จะขับเคลื่อนประเทศไปสู่ระบบ e-payment
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่จะทำให้โลกการใช้ธุรกรรมทางการเงินของคุณผู้ชมนั้นสะดวกและก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกันนี้เองค่ะยังมีเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินในแวดวงของอาเซียนมาฝากกันด้วยติดตามกันต่อได้ใน AEC Tips ค่ะ
เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับมันค่ะ วันนี้เก้มีเทคโนโลยีล้ำๆที่ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น เทคโนโลยีนั้นชื่อว่า FinTech ค่ะ FinTech เป็นคำผสมมาจากคำว่า Finance บวกเทคโนโลยี หรือก็คือการใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะระบบการสื่อสารออนไลน์มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจการเงิน การธนาคารและการลงทุน เป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์ใหญ่ในยุค Internet of Things ที่เราอยู่กับมันทุกวันนี้ค่ะ FinTech ช่วยให้ชีวิตของเราสบายมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่วิธีและช่องทางการจ่ายเงิน เงินทุนหมุนเวียนประเภท Crowdfunding การลงทุนซื้อขายหลักทรัพย์ และสุดท้ายความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ค่ะ ปัจจุบันมีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับฟินเทคถึง 248 บริษัททั่วโลกค่ะ มีมูลค่าการตลาดสูงถึง 120,000 ล้านบาทในปีที่ผ่านมา
วันนี้ติดตามราคาทองคำกันสักหน่อยนะคะหลังจาก PMI ภาคการผลิตและบริการของจีนออกมาไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ถ้าตลาดหุ้นปรับตัวลงหนักๆ ก็อาจน่าจะเป็นอานิสงส์ต่อราคาทองคำได้ แต่อย่างไรก็ตามเงินบาทแข็งค่าค่ะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยลดทอนในราคาทองคำในรูปของเงินบาทบ้านเราค่ะ
อืม ค่ะก็ถัวเฉลี่ยกันไปนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณแพนมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ